เขามาขอทุนเรียนก็แสดงว่าเขาจน จนก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไปเป็นโจรก็ถูกก็ดิ
Occupation, occupation. มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher.
ตอนอยู่ The Face
ทุกอย่างที่น้องทำอะน้อง over เยอะเยอะเยอะหมด acting over acting เดินแบบ over walk
ตอนเล่นละคร
แรงอีก แรงอีก
ก็ว่าน้องเจสซี่ไม่ได้นะ เพราะว่าตั้งแต่ที่อยู่ The Face มาเนี่ยไม่มีใครพูดกับเจสซี่เลยว่าให้แรงอีกทำขึ้นอีก ขอแรงกว่านี้ขอมากกว่านี้ พอเปลี่ยน mentor ใหม่ไปเล่นละครไง เจสซี่บอกว่าจัดจัดเลย ปังเลยนะ บอกเลย ปังจริง